พบกับสรุปประเด็นข่าวร้อนทางพระพุทธศาสนากับ BPCT Report สิบปวรแจ้งเหตุมส.ยังไม่พิจารณาตั้งเจ้าคณะภาคนายสิบปวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการแต่งตั้งเจ้าคณะภาคว่าเนื่องจากที่ประชุมมหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบให้มีการแบ่งเขตปกครองระดับภาคของคณะธรรมยุตใหม่โดยมติดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้เมื่อมีประกาศลงในแถลงการคณะสงฆ์แล้วจากนั้นกระบวนการต่อไปจึงจะเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตพิจารณาดังนั้นจึงต้องรอการแบ่งเขตการปกครองระดับภาคใหม่ของคณะธรรมยุตให้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการก่อนทางคณะธรรมยุตจึงสามารถดำเนินการแต่งตั้งเจ้าคณะภาคตามการแบ่งเขตการปกครองระดับภาคใหม่ได้ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าการแต่งตั้งเจ้าคณะภาคทั้งฝ่ายมหานิกายและธรรมยุตได้ผ่านการพิจารณาของมหาเถรสมาคมไปแล้วนั้นยืนยันว่ามหาเถรสมาคมยังไม่มีการพิจารณาในเรื่องเจ้าคณะภาคแต่อย่างใดเพราะต้องรอการดำเนินการในส่วนของคณะธรรมยุตให้แล้วเสร็จก่อนจากนั้นจึงจะมีการดำเนินการพิจารณาเข้ามหาเถรสมาคมในคราวเดียวกันทั้งการแต่งตั้งเจ้าคณะภาคของฝ่ายมหานิกายและฝ่ายธรรมยุตซึ่งอำนาจในการแต่งตั้งเจ้าคณะภาคเป็นของเจ้าคณะใหญ่ในแต่ละหนในการพิจารณาก่อนที่จะเสนอเข้าสู่มหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยันพระสงฆ์ต้องได้เงินเยียวยาโควิด นายสิปวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกกล่าวว่ากรณีเงินเยียวยาพระสงฆ์จากการระบาดของโรคโควิด -19 นั้นนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลมีความห่วงใยและสั่งการมายังผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วและผอ.พศ.ได้มอบตนให้มาดูแลในรายละเอียดว่าจะทำอย่างไรเนื่องจากในการขอรับเงินเยียวยาในการระบาดรอบแรกจำนวน60 บาทต่อรูปต่อวันนั้นยังไม่ได้รับเนื่องจากคณะกรรมการที่พิจารณาในเรื่องนี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าคณะสงฆ์มีความพร้อมและได้รับปัจจัยต่างๆอยู่แล้วทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมีเพียงไม่กี่วัดที่มีความพร้อมในเรื่องดังกล่าวจึงขอยืนยันว่าพศ.ไม่ได้นิ่งนอนใจและเข้าใจความลำบากของพระสงฆ์ขณะนี้พศ.ได้ทำรายละเอียดแจกแจงถึงความจำเป็นของพระสงฆ์เสนอต่อนายอนุชาแล้ว เจ้าคุณพระสินีนาถปวารณาตนเป็นโยมอุปถากสามเณรอุทุมพร เฟซบุ๊กแฟนเพจอีสานบ้านเฮามักม่วนโพสต์ภาพพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีเมื่อครั้งเดินทางมาถวายผ้าไตรจีวรพระญาณวิลาสเถระหลวงปู่มหาสุภโรเจ้าอาวาสวัดสักกวันตำบลโนนศิลาอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมข้อความตอนหนึ่งว่าตอนอายุ1 ปี 3 เดือนพูดว่าจะไปนิพพานรอบรู้ธรรมะบาลีแต่เด็กพระอริยสงฆ์ต่างให้ความเมตตาและอีกหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาหลังจากพิธีกราบถวายผ้าไตรจีวรพระญาณวิลาสเถระและคณะสงฆ์เสร็จเรียบร้อยในขณะที่จะเดินทางกลับเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้เจอกับสามเณรอุทุมพรก่อนที่จะขึ้นรถหลังจากทักทายปราศัยพอสมควรจึงได้ขอให้สามเณรอุทุมพรสวดปราติโมกข์ให้ฟังพอฟังจบแล้วเจ้าคุณพระสินีนาถขอปวารณาตนเป็นโยมอุปถากสามเณรอุทุมพรนอกจากนั้นเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีได้ยังกล่าวว่าขอฝากพุทธศาสนาไว้กับท่านสามเณรด้วยนะเจ้าคะสามเณรรับคำเจ้าคุณพระสินีนาถแล้วตอบว่าครับ พบกับสรุปประเด็นข่าวร้อนทางพระพุทธศาสนากับ BPCT Report ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร่วมเผยแผ่ธรรมโดยน้ำนมถั่วเหลือง UHT ตราโอไฮโอ